โค้ชสตอรี่ของวันนี้ของผมอาจจะดูแปลกตาไปบ้างแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูศึกกับยูฟ่าซูเปอร์คัพวันนี้นะครับผมที่ผมเรียกมันว่าศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ อย่างที่รู้กันครับว่ารายการนี้จะเอาแชมป์ที่ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับผมนั่นก็คือแมนซิตี้ที่เจอกับอินเตอร์จะมาเจอกับแชมป์ที่ได้ยูโรปาลีกนั่นเองครับผมอย่างทางด้านของเซบีย่าที่เจอกับโรม่าเอาชนะจุดโทษมาได้แบบหวีดวิวแบบหวาดเสียวเลยแหละครับผมโดยศึกในครั้งนี้บอกเลยว่าสนุกมากเลยครับซูเปอร์คัพในปีนี้ครับผมเป็นปีที่นะครับผมเตะอยู่ที่สนามกลางนั่นเองแหละครับผมพวกเขาเนี่ยเล่นกันอย่างดุเดือดเผ็ดมันจริงๆทั้งสองทีมครับผมแฟนบอลมาอย่างอุกอ่างเลยทีเดียวเชียวซึ่งรูปเกมก็ต้องยอมรับแหละครับว่าแมนซิตี้วันนี้มาดีแน่นอนรู้จังหวะนี้ให้ดีครับผมดูฮะแมนซิตี้ได้2ไกลและเอาอีกแล้วโบนัวเซฟไม่ได้วันนั้นเนี่ยถ้าพลนายทวารไม่เป็นโบนัวอาจจะโดนไปเยอะกว่านั้นก็ได้ดูฮะแต่ละลูกแมนซิตี้เนี่ยโหมบุกอย่างหนักแบบกระหน่ำจริงๆเลยครับผมแทบไม่มีจังหวะได้หายใจกันเลยจนหลายๆคนมองว่าเกมนี้อาจจะจบภายใน 90 นาทีนั่นเองแหละครับผมดูจัดการเล่นลูกจังหวะนี้แจ็คกิลิสแกตัดเข้ามาแล้วลูกนี้แกเลือก2ไปที่มูนัวเซฟอีกแล้วครับผมวันนั้นต้องชมเลยครับผมว่า top man of the match ใน 90 นาทีเป็นใครก็คงเป็นยัสเซียมโบนัวแหละครับผมที่เซฟไปเยอะมากๆนายด่านจากโมร็อกโกคนนี้ก็ผมก็ไปเอาอิติฮาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแหละครับผมซึ่งบอกเลยว่าเสียดายมากๆแล้วลูกนี้ครับผมมันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเนื่องจากเอ็นเนเซรีมันเอาอีกแล้วครับผมก่อนหน้าจากโมร็อกโกคนนี้ครับผมส่งเซบีย่าขึ้นนำไปก่อนนั่นเองครับผมและเขาก็ได้รับโอกาสยิงจ่อๆแบบนี้ไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งนั่นเองแต่ก็ไม่มีประตูเพิ่มเติมเลยครับผมซึ่งนั่นทำให้เซบีย่าเนี่ยอาจจะมีโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้นั่นเองครับผมซึ่งนั่นก็ไม่เกินความคาดหมายนั่นเองแหละครับผมกับลูกโคพาเมอร์ลูกนี้ครับผม man of the match วันนั้นเป็นโคพาเมอร์นั่นเองนะครับผมที่ทางด้านของนะผมช่วยให้ทางด้านแมนซิตี้ตีเสมอได้และตลอดทั้งเกมเนี่ยแกวิ่งช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับเลยครับและเขาก็เป็นคนส่งทำให้แมนซิตี้ตีเสมอได้จนไปเจอกันในจุดโทษนั่นเองแหละครับผมแต่เราก็มาดูรูปเกมกันก่อนมันยังไม่จบแค่นั้นดูสิฮะไอโคพาเมอร์มันเอาอีกแล้วละครับผมล็อกหลบผู้เล่นของเซบีย่าหลังหักแล้วผมก็จะยิงใส่มือยัสเซียโมโนและปัดออกไปนั่นเองถ้าไม่ปัดลูกนี้บอกเลยว่ามีเสียวลุ้นเยี่ยวเหนียวกันทั้งวินาทีสุดท้ายเลยครับผมและลูกนี้ก็มาอีกแล้วละครับผมโถมกันจริงๆเลยครับผมซึ่งแมนซิตี้เนี่ยก็อยากจบใน 90 นาทีให้ได้นั่นเองแหละครับผมจนหมดเวลาครับผมต้องมาเจอกันในการยิงจุดโทษบอกเลยว่าทั้งสองทีมครับผมยิงกันคมมากๆขนาดยัสเซียมโบนัวที่เป็นทางด้านของผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษได้ดีมากในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเขายังเซฟไม่ได้เลยครับผมก็คือมันอ่านทางกันออกนะแต่ละคนก็ยิงกันไปยิงกันมายิงกันไปยิงกันมานะผมดูฮะแต่ละลูกโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับแต่ละลูกทางด้านผู้เล่นทั้งนั้นผมก็ยิงกันไปเรื่อยๆเลยไม่สนเลยว่าหน้าอินหน้าผมจะเป็นยังไงยิงยัดยิงยัดอย่างเดียวเลยจนครับผมลูกสุดท้ายที่ต้องมาตัดสินนั่นเองแหละครับผมกับทางด้านครับผมเนมันชากูเดลนั่นเองแหละครับผมบอกเลยว่าเซบีย่าเนี่ยแบกรับความกดดันไปเยอะมากพวกเขานะผมเปิดตัวได้ไม่ดีสักเท่าไหร่และช่วงหลังๆนี้ก็แพ้ติดต่อกันมา2นัดแล้วด้วยก่อนจะมาเล่นศึกยูซุปเปอร์คัพนั่นเองนะครับผมบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าพวกมึงไม่สมมงหรอกนะนั่นเองนะครับผมดูฮะ แต่ละคนที่ยิงคมกันจริงๆดูฮะดูอีกที นี่ขนาดพุ่งไปถูกทางยาเซียโมนัวยังเซฟไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็คือน่าจะเสียดายมากๆเลยก็คือแกออกไปร้องไห้และลูกนี้ครับผมคือลูกปิดผนึกเลยครับผมแต่ประชากูเดียวก็ผมยิงชนเสาออกไปนะครับผมนั่นส่งผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ซูเปอร์คัพไปนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆซิตี้อาจจะเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ละครับ